เขาพากันทำอะไรครับ เอาถังน้ำมันลงกันหมดเลย แบบไหนเนาะ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนาครับผม ก็ยังอยู่ในทีมงานครับ ยังอยู่กับทีมงานครับ เขาจะทำอะไรกัน ไปดูเลยครับ
ต้องเปิดแฟลชด้วยเนาะ
เอาใครเก่งใครเก่งนะ ใครเก่งใครเคยไถนารถแบบเนี้ย หมอตาลมั้ง <laughs> หมอตาล
ท้องโอเคมาดูแลท้องผม ท้องผมเหมือนเดิมเลยท้องโอเค
อ่ะ อ๋อ คือจะเอารถคันนี้ไปส่งเขาบ่ เอารถคันนี้ไปส่งครับ อ่าฮะ
มันไกลแล้วนะไม่วิ่งตามอื่นไม่ทัน
โอ้ แรงมันดี <laughs> หมุนรอบเดียว โอ้หมุนรอบเดียวโอ้หมด
ขนาดผมยังวิ่งตามชนิดไม่ทัน
ถ้าเป็นผม3-4 รอบเลยแล้วหมดรอบเดียว
เฮ้ย เคลียร์อย่างวันนั้นจะพูดอะไรกับพี่ วันนั้นเขาจะพูดอะไรบ้างกับพี่ โทรหาพี่
เออมึงเผาให้สุกเลย จะคอยแต่เก็บกระดูกก็พอแล้ว <laughs> เออมาตาล มันพากันเผาน่ะ คอยแต่เก็บกระดูกไอ้คนไม่รู้เรื่องอะไรมันก็พากันพูดไป ใช่ไหม ว่าเขานินทาบ้างว่าเขาอะไรบ้างหูพวกนี้
ชายเยอะคนใดมีสลับ
<laughs> บนคนชื่อมอดอ่ะ ชอบใส่ไฟ
ต้องตรงๆนี่เอารถหกล้อพินิจออก ได้แล้วเนี่ยไม่ได้หรอก
อันบะแมน
แบบนั้นเบี้ยว มันต้องถอยตรงๆนี่ เบี้ยวอะไร
เดินหน้าไปก่อนทอทง
เอ็กมาแล้วให้เอ็กปาดช่องเขานิดนึง เดี๋ยวรถก่อน ให้ปาด
โอ้ เราต้องหนีต้องหนี
เอาทุกขึ้นรถสไลด์
<laughs> ขับเป็นคนเดียวครับคือหมอตาล <laughs> นี่ เดินตามไป ขึ้นไปเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ก็
ฮีโร่นี้รับทุกอย่างครับทั้งขนละมันทั้งขนรถไถ
จบไหมวะจบไหมวะ
แต่ บางคนเคยเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ผมถ่ายให้กับ คนที่ไม่เคยเห็น เท่านั้นแหละ
คนอะไรวะจานชาย
อ่ะ
เร่งก่อนพี่เร่งก่อนเร่งก่อน
มาค่อยๆมา
ก้อยมา
นั่นแหละนั่นแหละ อ่ะ
หนักไหมวะ
หนักแหละ
ฮะ
หนักหนักเอามาเลย เลย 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 เลย
ออก
เลยเลยเลย มา อีกอีก
พอ
อีกมันปิดท้ายไม่ได้
ไฟไหม
ปิดท้ายไม่ได้
มันจะโดนไฟไหม
โน
หมุนเอาหมุนล้อเอา วาง
อันไหนไอตัวหนุนมันดิ
อย่างนี้แหละ
อ๋อไม่มีป่ะเวลาเรามันไม่ไหลหรอกเนาะ
ปิดทำไมก็นั่งจับไปนี่แหละ
อ่ะ
เอาไปส่งเขาแป๊บนึง
ก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับผมสวัสดีครับ